ตำแตงเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพ้อกันตอนบ่าย วันนี้มากินอันตำบักแตงกับหนังเค็มนะพี่น้อง เพื่อจะได้กินก็จนว่าอิ่มเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสิแล้ว แล้วก็มาจี่หนังเค็ม แล้วก็มาตำบักแตง เพื่อสิแล้วก็จนว่าเย็น จนแข็งเบิด แข็งที่กะดีเลยค่ะ แข็งโพด โอ้ย แมงวันเนาะ เอา จ้ำอะไรยังมาวนแมงวันนี่ หิวข้าวระวังนะ เด้อพี่สมเพชรกินหนังเค็มกับพี่ดอน บ่าวดอน แต่กับผู้บ่าวนาตาลีพร้อมมาเด้อ ผู้ตื่นดึกลุกเช้าอะนะ จะสิฮู้อยู่แล้วว่า ว่าเพื่อนผู้บ่าวก็เอิ้นไปสู่ จักเขามักนางบ่ จักเขามักนางหรือบ่ เว้าไปซื่อๆ เว้าไป เว้าไปนางนะ เว้าไปหากแต่เขาน่ะมักนางบ่ บ่จัก เขารับนางได้หรือบ่ ประมาณนี้นะ เออ เว้าไปซั่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ถาม ถ้าก็เห็นถามนางสองเทื่อเทื่อเดียว จะมาถามเป็นหลักเป็นแหล่ง ที่อาย นาตาลีละอาย มาเด้อพี่น้องพอได้กำลังเห็นเวียกเห็นงานกำลังทำการทำงาน กำลังเลิกการเลิกงานกำลังอยู่ในห้องทำงานกันมาเด้อมากินหนังเค็มนำกันพี่น้อง แข็งโพด มาพ้อกันคือเก่า หากมาแต่ ฮั้วแต่สวนนางก็ได้ กะเพราพังมาตำบักแตงกิน มื้อนี้ขายกาแฟ ตอนแรกว่าสิบ่เอาน้ำแข็งน้ำก้อน ผัดพอดี รถน้ำแข็งมานางว่าบ่เอาดอก มันเข้าไปวิทย์ผัด มีคนมาสั่งว่า เอาให้แหน่เด้อ 10 ถุง นางแต่ว่า ตกมกตกใจ ย่านรถน้ำแข็งเมือปะเขาแฮง ก็มาลัดเอาอีกพี่น้อง ย่านบ่พอก็บ่พออีหลี 10 ถุง ที่แหละมื้อมานก็มาน มื้อบ่มานก็บ่มานเนาะค่ะเนาะ แต่ มันแข็งนะกินยาก แซ่บขนาดเลย ผู้ลางคนก็ลาบเทาผู้ลางคนแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงค่ะเนาะง่ายโด ง่ายโดง่ายบาย ผู้ลางคนก็ หิวข้าวขนาดหน้าบูดๆงอๆจักหน่อยนะพี่น้องขึ้นมาแต่หิวขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ผู้ใดเมื่อยนะบูดนะงอก็มาเบิ่งคลิปนาตาลีเด้อจะสิมีแฮง แซ่บแซ่บ จากมีผู้บ่าวมากินนำเนี่ยคือสิแซ่บกว่าเก่า แซ่บขนาด ระวังไข้ระวังหนาวด้วยจ้า กินหลายๆจะมีแฮง อันผู้บ่าวอีน้อยนักเรียนนะ น้อยๆป.1กับป.2น่ะเขามาแซว นางนะ มาเป่ามือใช่ นางว่ามึงใหญ่ไวๆเด้อ ฝากไว้ก่อน มาก็มาเป่ามือใช่ เผ็ดเด้บ่แม่นแซ่บเด้ ลมๆนั่นเนี่ยหาบเข่าม่วนเนาะพี่น้อง เวลาเราดึกเข่าใช่หาบนะ ลมพัดเป่าเขาก็ย่างไปนำลมมันม่วน นางเคยหาบนะคะ ทางรุ่นชั่วโมงนึงเขาบ่ได้หาบดอกชั่วโมงนี้พี่น้อง เขาบ่จักซ้ำ กูมือรุ่นไฮโซ โอ๊ยแข็งโพด เปลี่ยนใหม่ก่อนตัวได้เลย แซ่บขนาด มันอยากแข็งเนาะยำบ่ทัน ไผบ่มายำซอยให้มันเบิดไวๆแน่ มาเด้อผู้บ่าวมายำหนังเค็มนำแน่ เว้าคำใดก็มีแต่ผู้บ่าว จักเขาคิดฮอดนางหรือบ่เนาะมีแต่เว้าหาเขา เอาละครับพี่น้อง จะได้กะ ฝากบรรยากาศทำนี้นครนะคะ ว่าบุถุ ฝากไปหนังเค็มกับอัน ตำบักแตงไปนำเด้อพี่น้อง ชั่วโมงหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเบิ่งเพิ่มนะพี่น้อง